พระคาถาหัวใจนักปราชญ์ พระคาถาหัวใจนักปราชญ์บทนี้ ท่านให้ตั้งจิตระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณเทวดา คุณพรหม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วอธิษฐานดังนี้ ด้วยเดชะอานุภาพบารมีของพระทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาผ่องใส สามารถเล่าเรียนหรือทรงจำความรู้ได้ว่องไว และคล่องแคล่วแตกฉานอย่างแม่นยำ ในสิ่งที่ยังไม่รู้ก็ขอให้รู้แจ้งโดยไว สิ่งใดที่รู้แล้วก็ขอให้จำได้อย่างแม่นยำ อย่าได้ลืมเลือนและหลงลืมด้วยเทอญ สาธุ สาธุ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า Suci puri om pu pu ทะลุปัญญา ปัญญา pu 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 ทะลุปัญญา พุทธชักมา พาคิดได้ อัจยังยะ สว่างวะดังดวงแก้ว โอม pu pu ทะลุปัญญา พุทธโลกานุกัมปกาติ โอม pu pu ทะลุปัญญา ทะลุโลกา ปัญญา pu pu นะปะติ ปะรุรุทันตา buddharūpā ehipassito.